สาธุกราบเท้าเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ลูกเนี่ยสวยวันสวยคืนกิจการรุ่งเรืองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยเถิดเจ้าค่ะอ๋อและที่สำคัญขอให้ลูกเนี่ยถูกหวยครั้งนี้ด้วยเถิดลูกจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อรถคันใหม่แล้วก็ไปทำสวยเสริมอึมให้ใหญ่ๆไปเลยอ่ะ สาธุ เพียงเพียงเพียง เฮ้ย ทำไมของไหว้เจ้าของฉันถึงกลายเป็นแบบนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยอะ แล้วนี่ฉันจะใส่บาตรต่อยังไงอะ
มีอะไรอะแก้ม
พี่ทามก็ดูสิเมื่อกี้เนี่ยแก้มหลับตาขอพรอยู่ดีๆอะลืมตาขึ้นมาของไหว้ก็กลายเป็นแบบนี้แล้วอะ เฮ้ย ทำไมอะ
ไม่หรอกมั้งแก้ม คงเป็นพวกนกพวกกาบินมากินมากกว่าแหละ
โห พวกนกพวกกา พวกมันก็เก่งมากเลยเนาะถึงขั้นแก่ของกินเองได้อะ ดูข้าวดิ
เอานะใจเย็นก่อน ก็ถือว่าทำบุญให้สัตว์มันไปแล้วกันของในบ้านเรายังมีอยู่ตั้งเยอะแยะ
หืมอย่าให้แก้มได้เจอนะ
ใจเย็นใจเย็น เรามันจะทำบุญนะ ปาเข้าไปนั่งในบ้านก่อนเลยปะ
ก็ได้ เอ๊ะ ขนมพวกนั้นหายไปไหนวะ หายไปได้ยังไงอะ
แก้ม คุณเห็นกุญแจรถผมไหม
กุญแจรถเหรอคะ
ใช่
น่าจะวางอยู่ในบ้านนะคุณ แล้วนี่คุณจะไปคุยกับลูกค้าเหรอ
อ๋อใช่ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้ค่ะรอตรงนี้นะ
จ้ะ ฮัลโหลครับคุณเปา อ๋อ ผมกำลังจะออกไปแล้วอะครับ อ๋อครับครับ ได้ครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านเดิมเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
จ้ะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ทามขนมของฉันหายไปไหนอะ
ไอ้พวกหมาพวกแมวมันคาบไปกินหรือเปล่า
จะบ้าเหรอพี่ ฉันว่าไม่น่าจะใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นพวกหมาพวกแมวเนี่ยมันไม่น่าจะกินหมดขนาดนี้นะ ฉันว่า ต้องมีขโมยแน่ๆเลยอ่ะ
มากนะคุณ
ใครมา
ไปดูปะ
ขอโทษนะครับ พวกคุณพอจะเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ เขาเป็นแม่ของผมครับ
อืม ไม่เคยเห็นเลยนะคะ คุณ
ไม่ครับไม่เคยเห็นแล้วไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้าพวกคุณเห็นรบกวนช่วยโทรหาผมเบอร์นี้หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยจะรีบติดต่อหาเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
เฮ้ย ทำไมประตูถึงได้เปิดแบบเนี้ย เอ๊ะ ฉันจำได้ว่าเมื่อคืนนี้ฉันปิดแล้วนะ ขโมยขโมยคุณฉันเจอขโมยแล้ว ขโมยอะขโมย
ไหน
นี่ไงคุณรีบเข้าไปจับมันสิ ปล่อยฉันฉันไม่ได้ทำปล่อยฉัน ป้า หลักฐานคามือคาปากป้าแบบเนี้ยป้ายังบอกว่าป้าไม่ได้ทำอีกเหรอฮะ อ๋อ ที่ของไหว้เจ้าฉันหายไปวันนั้นเนี่ยต้องเป็นฝีมือป้าแน่ๆเลยอะใช่ไหมป้าแอบขโมยไปกินใช่ปะ ป้า ขโมยของไหว้เจ้าไปกินแบบเนี้ยระวังนรกจะกินกระบาลป้าเอานะ แย่มากอะ
นี่ป้าอยู่เฉยๆดิ
เอ๊ะ ทำไมหน้าป้าถึงได้คุ้นๆแบบเนี้ย เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ เฮ้ย นี่มันผู้หญิงในรูปที่น้องผู้ชายคนนั้นตามหานี่คุณ แม่ของน้องคนนั้นไง ใช่ไหมคุณดูสิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
คุณใช่จริงด้วยอ่ะผมว่ารีบโทรหาน้องเขาเร็วเร็ว
ค่ะค่ะค่ะ
แม่ แม่รู้ไหมว่าผมเป็นห่วงแม่แค่ไหน ต่อไปแม่อย่าทำแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เดือดร้อน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันต่างหากค่ะที่ต้องขอโทษคุณน่ะ คือฉันด่าแม่คุณแรงมากเลยอะแต่ว่าเป็นเพราะฉันโมโหมากจริงๆนะคะ
ผมเข้าใจครับ
นี่แม่ของคุณเขาจำทางกลับบ้านไม่ได้เหรอคะ
คือแม่ของผมป่วยครับ เขาเป็นอัลไซเมอร์ เขาคิดว่าเขาเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาครับ
สวยสวย
นี่คุณ แล้วคุณปล่อยให้แม่คุณออกมาแบบนี้ได้ไงเนี่ย คือ
คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ วันนั้นเนี่ย ผมทำงานเหนื่อยมากเลยนะครับ
เอ๊ะ โหลให้กับแม่หน่อยนะนะนะ
แม่ครับ ไว้ค่อยเล่นนะครับ วันนี้ผมเหนื่อยมากเลย
เล่นกับแม่หน่อยนะ นะ
โอ๊ยแม่ ก็บอกว่าผมเหนื่อยไงไม่อยากเล่น เหนื่อยกับงานไม่พอยังต้องมาเหนื่อยดูแลแม่อีก ผมไม่ไหวนะครับถ้าเป็นแบบนี้
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองอะ แม่ของคุณก็คงจะหิวมากเลยสิคะ ถึงได้มาขโมยของกินแบบเนี้ย
หิวหิว
นี่คุณต้องดูแลแม่คุณให้ดีกว่านี้นะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราลองมาคิดกลับกันดูเนี่ย สมัยที่เรายังเด็กๆ เราก็คงจะดื้อแล้วก็ซนมาก เหมือนกับแม่คุณตอนเนี้ย ฉันว่าแม่ของคุณก็คงจะเหนื่อยมากเหมือนกันนะ
ครับ ผมเข้าใจแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ย ผมจะดูแลแม่ผมให้ดีที่สุดเลย ผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ แม่ครับ หลงรักแม่นะครับ
รัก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 หลงรักหลง รักหลง
อ่ะ แม่ครับ เรากลับบ้านกันเถอะนะครับ อืม
บ้านกลับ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 บ้าน
อ่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีจ้ะ ถ้าเกิดว่าน้องมีอะไรให้พวกพี่สองคนช่วยเนี่ยบอกได้เสมอเลยนะ
อืม ครับ ขอบคุณครับสิ
ขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ
ใช่